นี่นะ
โอ้
สวัสดีค่ะ
ยนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ
ไลฟ์สดไหมเจ๊เบียร์เอานี้แหละวิดีโอนี้แหละลง YouTube เรา
นะ
ค่ะวันนี้แม่มาทานเจ้เบียร์ตั้งร้านนะคะ
มาปุ๊บก็เปิดปั๊บเลยค่ะแม่มุ้ยประเดิมแล้ว
อ๋อ
อะไรจะเกิดขึ้นมาเพราะเมฆฝน จะปังหรือจะพังคอยดูกัน
เมื่อวานมากินให้น้องชายมาซื้อยำหอยแครงโอ้ยเหมือนในคลิป
ที่นี่ไม่มีการเตรียมของเล่นๆนะคะ มาจริงหมดจริงเทจริงทิ้งจริงค่ะ
ใช่ ดูหอยดูหอยนางหอยนาง
วันนั้นมาหมดมาปุ๊บหมดตั้งแต่หกโมงครึ่งไม่ได้ขายหมดนะฟั่มอยู่ปากทาง
อืม
ไม่ได้ขายหมดนะฟั่มอยู่ปากทาง
นี่เจอเจ๊เบียร์ของเรา
วันนี้แม่เบียร์หน้าเต็มมาก
สวยทุกวันค่ะมีคนถามถามแม่มุ้ยว่าร้านเจ๊เบียร์อยู่ตรงไหนเราอยู่ที่อำเภอเมืองนะคะหลายคนสงสัยว่าอยู่คิดว่าเราอยู่ตลาดโต้รุ่งหัวหิน
โต้รุ่งอำเภอเมืองค่ะแล้วไม่ต้องถามแล้วว่าร้านไหน คือเข้ามาแล้วร้านไหนที่มันแบบไม่แปลกเพื่อนไม่เหมือนเพื่อนมันเป็นอะไรที่แบบดูแล้วมันไม่ใช่อะเหมือน
อืม
เอางี้ว่าร้านที่กระเทยแต่งตัวไม่เหมือนชาวบ้านเขาอะที่แบบเหมือนหลุดออกมาจากปกร้านนั้นแหละร้านนั้นแหละที่เขาแบบชอบหลุดมาจากปกอะ
ใช่ค่ะ
ดูพริกซะก่อนแม่มุ้ย
อ๋อ
ดูนะนี่คือพริกยำ
อุ้ยอืม
ลูกค้าบอกไม่กินเผ็ดเผ็ดแล้วให้ทำไงเผ็ดไปกินน้ำเอาค่ะเพราะไม่มีวิธีอื่นช่วยค่ะกินน้ำเอาเนาะ
<laughs> ใช
เผ็ดไปกินน้ำค่ะไม่รู้จะช่วยไง
่ นี่นะคะ
หนึ่งวันคือหนึ่งกระปุกนี้ค่ะ
กับร้านเจ้เบียร์คนละยำนะคะของเรานะคะร้านที่แม่มุ้ยกินประจำเลยนะคะนี่อร่อยมากแต่ถ้าสำหรับคนที่มาอยากกินรสแม่มุ้ยก็บอกว่าเอารสเดียวกับแม่มุ้ยนะคะเจ๊เบียร์จะรู้เลยว่ารสชาติจะแบบ
รสแม่มุ้ยกับรสเจเบรสเดียวกันค่ะคือกินแบบว่า
ใช่จะแบบอืมเผ็ดมากอะค่ะ
น้ำคืออะไรยังไงไม่รู้จักกินแบบว่าเผ็ดไปเลยกินถ้ากินของนี้ของพวกนี้ถ้ามันกินเผ็ดแล้วมันจะ
ตอนนี้เจ๊เบียร์กำลังเตรียมร้านอยู่นะคะ
เรามาเตรียมอุปกรณ์อยู่นะคะนี่แหละมาตอนคือยังไม่แนะนำ
เอาค่ะเดี๋ยวเรามายำหอยเจ๊เบียร์กันนะคะ
หอยเจเบียร์ไม่มี
<laughs>
หอยเจเบียร์ไม่มีเอาหอยแครงก็ได้อยู่หอยเจเบียร์เดี๋ยวก่อนรอก่อนนะหาหมอแป๊บนี่ค่ะปลาร้าหนึ่งของพี่มุ้ยก็ปลาร้าสองช็อต
โอเคอันนี้สูตรเจ๊เบียร์นะคะสูตรนี้นะคะเป็นสูตรของเจ๊เบียร์ยำเองนะคะ
ปลาร้าสองช็อตนะคะเจ๊มุ้ยอ่ะคือเราดูจากหน้าลูกค้าแล้วหน้าลูกค้าจะเป็นคนไม่ค่อยกินปลาร้าแต่เราบังคับ
ใช่ นี่ออกจะ โอ้แต่อร่อยมากนะคะเมื่อวานโห
พริกสองช็อตปลาร้าสองช็อตนะคะสองช็อตนี่เหมือนคุ้นๆเหมือนเราเคยไปที่ไหนกันนะสองช็อต
<laughs>
เหมือนเมื่อวันซืนที่เราเมาหรือเปล่า
โอ้โหชุดแดงค่ะฉันจำได้ <laughs> ฉัน
ไปปุ๊บถอดเปลี่ยนไม่ไหวเดี๋ยวพัง
ฉันเห็นอยู่กับฉันเห็นคุณนาย hardcore มากไม่ให้เกียรติกระเป๋าหลุยเลยนะคะ
คือหลุยทรงเนี้ยมันไปได้ทุกสถานที่ไงถ้ากระเทย่พาไปมันไปได้ทุกที่และต้องไปสายไปไหนต้องไปอืมดูค่ะของใหม่ทุกวันนะคะใหม่ทุกวันบอกเลยบอกใครอ่ะนี่แม่มุ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวคนชั้นกลางให้ก่อนชั้นกลางคือแม่มุ้ยชอบแบบนี้ใช่ไหม
ใช นี่นะคะ ใช่
แม่มุ้ยชอบสีแบบนี้ เนี่ยเบื่อกับแมลงวันเนี่ยแหละจริงๆนะ ประกบของสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูก
อ้าวนางกิ๊ก
อ่ะ ช่วยกันปัก
เอาดีจ้า
ขายของที่มันมีแมงวันเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะขายไม่มีแมงวันคือ
เออแล้วก็แต่งหน้า เออพวกกูไปแต่งงานแล้วกูไม่กูไป
อืม
พอแล้ว
คืนนี้ก็
พอแล้วนะ
แม่เอายำเลยมียำหอยนางรมด้วยเอาปะ
อืมน้ำลายแตก มะม่วงเอาแยกใส่ถุงนอกไปก็ได้เนาะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เอาพี่ยังไม่ได้กินเลย
ประกบ
เรียบร้อยนะคะ นี่คนแพ็คของเรานะคะ เรามาต่อที่คนแพ็คเราเลยนะคะ
ที่นี่เลยนะคะหน้าตาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะอันนี้คือพี่ปานะคะคนสวยประจำร้านค่ะ
<laughs> เสร็จไปหาพี่ปาเลยค่ะ
ที่นี่ต้องมาแล้วต้องรับความแรงของแม่ค้าได้นะคะแม่ค้าเป็นคนที่แรงๆและตรงๆค่ะจริงๆบอกเลยนะครับเบียร์เป็นคนที่แรงๆมาก
<laughs>
บอกให้กินอย่างนั้นต้องกินตามที่บอกนะคะ
เพราะว่าจะอร่อยนะคะ เราเป็นเรื่องมากเขาจะ
อย่าเรื่องเยอะเพราะถ้าเรื่องเยอะเดี๋ยวให้ขึ้นมาทำเองค่ะ คือต้องกินให้บอกถ้าอยากอร่อย ทุกวันนี้ที่อร่อยก็ทำตามที่เบียร์บอกกันแหละบางคนพี่อย่าใส่นั้นใส่นี่เดี๋ยวไม่อร่อยอ่ะขึ้นมาค่ะเดี๋ยวเซ้งให้
<laughs>
<laughs> บอกขึ้นมาเลยค่ะเดี๋ยวเซ้งให้
โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะ
บ๊ายบายค่ะอย่าลืมนะคะแซ่บปากเปิด
กับเจ๊เบียร์นะคะ ไปแล้วค่ะ